อู้ พี่เงาะ ปีใหม่บ่หยุดบ่นี่
บ่ได้หยุดแล้วครับ กำลังเฮ็ดบ่อทดลองสัตว์ชนิดที่ 3 ของพี่เงาะนะครับ
ชนิดที่ 3 สัตว์อีหยังล่ะค่ะ ชนิดที่ 3
แรกก็ปลาไหล ที่สองก็แมงป่อง อันนี้อันที่ 3 ครับ
โอ้ แมงดา. แมงดานี่สิอยู่ในช่วงทดลองมันเถาะกับแมงป่อง
ครับผม
ค่ะ เฮ็ดเป็นบ่อแบบใดเนี่ยค่ะเนี่ย แบบนี้บ่
บ่อธรรมชาติครับ คือจั่งปลาไหลนี่ครับ
อ๋อ อันนี้บ่อปลาไหลแม่นบ่ค่ะ บ่อปลาไหล
เฮ็ดไปแล้ว
อันนี้เป็นบ่อปลาไหลขุนกึ่งธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ต่อมาสิเป็นบ่อแมงดาอยู่ตรงนี้
ครับ แมงดาอยู่ตรงนี้ ก็ตรงนั้น
ตรงนี้อีกสองกระชัง เฮ็ดหยังบัดท่านี้อ้าย
อันนี้ก็กางมุ้งครับ กางมุ้งให้แมงดาครับ
โอ้ กางเพื่อ
บ่ให้มันเป็นบินออกครับ
บ่ให้บินหนี โอ้ มันมีปีกเนาะ ลืม
เราก็ต้องหยิบให้มันต่อกันนะ เฮ็ดเป็นมุ้งมา อันนี้ก็เป็นซิปนะครับ
เข้าทางซิปมันเถาะ
เข้าทางซิปครับ
คือตั๊กแตนมันเถาะ
แม่นครับ
โอ้ ไอเดียเยี่ยมเลยอ้าย
จั่งซี้ครับ เวลาเข้าไป
แน่นอนเลยพี่เงาะ
ครับ ฝากติดตามตอนต่อไปนี่นะครับ พี่น้อง